สวัสดีครับ วันนี้ผม famcarock gamer อีกนะครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟที่มีชื่อว่า สกายบ็อก นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแขกรับเชิญนะครับ เชิญนะครับ นั่นก็คือไปไหนละ นั่นไงนั่นไง
โอ้ยเกมเมอร์นั่นเอง
พูดดังๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
แอบแป๊บหนึ่งนะครับ
เฮ้ยแกะทำไมอยู่ตรงนี้ได้
อย่าไปฆ่ามันนะ มันอยู่ตั้งนานแล้ว
มันขึ้นมาไม่ได้เหรอ
ใช่
โอ้โห ไม่นะเกือบฉันตกตาย
นี่
อะไรเหรอ
ขุดดิเนี่ยแหละ
ขุดอะไรปั๊มเหรอ
ใช่เนี่ยอ่างตรงนี้
อ๋อฉันยังมีที่ขุดเลย
ลืม
ไม่เป็นไร
ยังไม่มี cobblestone เลย อย่าพึ่งนะ รอ ไหนแล้ว พอดีเขาให้เตียง2อันไว้น่ะ พอดีเราสองคนเลย
พวกเราจะต่อไปนู่นไหม
ไม่อย่าพึ่งดิ งานก็ยังไม่เสร็จเลย อันนี้
ตรงนู้นด้วยไหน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 
ไม้อยู่ในกล่อง
ไหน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 
อย่าลืมบอกฉันนะ ตอนนี้1นาทีแล้ว อัด 15นาทีไม่ได้นะครับ
ใช่
ว่าจะทำอะไรนะ
ไหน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 
ประตู
ผมขุดเอง
ประตูประตู ประตู
ผมขุดเอง ผมขุดเองครับ
นี่ครับนี่คือบ้าน
ผมไม่เหนื่อย
บ้านเหรอ
ผมไม่เหนื่อยครับ
ผมคิดว่ามันไม่ใช่บ้านนะเนี่ย ก็คิดเป็นซะว่าเป็นบ้านผม นี่ เอาเตียงมาข้างหน้า
ผมขี้เกียจทำครับ
ให้ขุดเองเลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
ระวังหน้าจอคุณดับนะ
ดับก็ทำไมอ้าวอย่ามาตันสิออก คุณได้เปิดเสียงไหม
เปิดสิ นี่ ครึ่งเต็ม ก็ใหญ่ด้วยนะ
อ้าวอย่ามาบัง
แป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ย เตียงได้ โอ้สวัสดีครับ
คุณต้องการเยอะไหม
โอ้ย บอกให้นอนเหรอ ผมก็นอนอยู่แล้ว
นอนเหรอ
อย่าพึ่ง ขุดไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ขี้เกียจขุดครับ แม่ ดับเลย
โอ้โห บอกแล้วมันจะดับเชื่อผมไหม
ไม่เชื่อคุณ อุ้ย อุ้ย
ทำป้ายไว้ด้วย
โอ้ย
กล่องข้างใต้ ดินเราได้เยอะมากเลย ได้ตั้ง1สแต็กนะ
ไหนไหนไหน
นี่ โน่ เอาเหลือแค่นี้เอง ไว้โทษที <laughs>
ก็จะถึง1 stack แล้ว
เก็บไว้
1 stack แล้ว 4 5 6 7
มาทำคนละอันเลย เดี๋ยวผมจะทำให้
ทำอะไรเหรอ
วิธีแบบประหยัดนะครับ ทำเครื่องปั๊มหินแบบประหยัดที่สุด
รอไหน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  อยู่ไหนเหรออยู่ไหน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 อ้าวอยู่นี่ อยู่ไหนอยู่ไหน
แป๊บดิ
ผมขอ
ทนรอไม่ได้เหรอ
ไม่เก็บของไม่ได้เหรอ ตรงนั้นไปของหายไหม
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปนะ ของหายดิ มันจะไม่หายได้ไง
จริง ผมเก็บของก่อน
เดี๋ยวนะ
คุณได้ตัดต้นไม้กี่ครั้งแล้วเนี่ย
หนึ่ง
โอ้
หนึ่งสองสาม
ดี ดี 1 2 3
เดี๋ยวรวมด้วยเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่
ทำเสร็จหรือยัง
หนึ่งสอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ไม่รวม
ถ้าผมออกจะพูดว่ายังไงนะ
หนึ่ง สอง สาม
ผมขอต่อไปทางนั้นได้ไหม นะ
ไม่
จะมี monster เกิดไหม
ไม่
ทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่
นี่
ไม่
นี่
ไม่
นี่
ได้
ทำที่ปั๊มหินให้ผม
เอ้ยไม่ไม่ไม่อืด
มันมืดแล้ว
โอ้เกือบผมตาย หยุดก่อนหยุด
โอ้เศรษฐกิจพอเพียง
โอ้ยเกือบผมตาย ดินผมหายเลย อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งขุดนะ ขุดแล้วผมตายเลยแหละ
ผมทำไมเก็บหินไม่ได้ ดูสิ ข้าแหลกจะมาข้า
แหลก คุณก็ออกเข้ามาหน่อยดิ
ทำไมเช้า ได้ แล้วก็ ไม่ดีกว่า ผมเห็นแมงมุมด้วยครับ
แมลงมุมเหรอ
ผมก็เห็นหมูด้วย
แมลงหมูเหรอ
ใช่ผมเห็นหมูด้วย ตรงนั้นเป็นฟาร์มใช่ไหม
ไม่รู้
ยังจะตายอีก เก็บได้หรือยัง ยังเก็บไม่ได้ลาก่อนครับเดี๋ยวผมเข้ามาใหม่นะครับ เฮ้ยเกือบ นี่เกือบ อะไรนะครับ
แหลกมากเลยนะครับตอนนี้
ที่ขุดผมหาย ตอนนี้ ที่ขุดผมหาย
ผมขุดตรงนี้
ตอนนี้ที่ขุดผมหายทดสอบครับ
เฮ้ย น้ำมีบล็อก
ดูสิ ไม่มีอะไรหรอก
น้ำมีบล็อกเดียว ถ้า
ออก
ผมคิดไม่ออกนะ อันนี้มี2บล็อก
ตรงนั้นเลยเหรอแมงมุมใช่ไหม
ยะ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ อะไรเนี่ยงงเลย ผมงงกับอันนี้เลย
เขาจะคุยครับออกสิ
เดี๋ยวนะแป๊บอ๋อเข้าใจแล้ว
ได้หรือยัง
ยังเดี๋ยวได้แล้วแต่ว่าทำอันนี้กัน ช่วยเอาหินแกนโลกมาให้หน่อยดิ ไม่ต้องหรอกมาแล้ว
อยู่ในกล่อง
ถึงว่าเขาให้หินแกนโลกมาทำไมก็เพราะอย่างนี้นี่เอง
แมงมุมกระโดดทำอะไรเหรออยู่ตรงนู้นนี่
แมลงมุม
แมงมุมมันก็เกิดเพ้อ โอ้น่าหนุกนะ
เอาเลยเอาเลย
แต่เสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
ผมจะทำที่กันฝน มีฤดูไหม
ไม่รู้ นี่เศรษฐกิจพอเพียง
ไปนรกไหม
มันไม่มีอะไร ถ้ามีเหล็กก็คงจะดี และ ทอง
และ
เพชร
ไดมอนด์
เดมอนผมเล่น
ดูสิเวลาถึงไหนแล้ว
มี 8 นาทีแล้วเหรอเร็วจัง
ไม่อยากล่ำลาท่านผู้ชมเลย
อำลา
ล่ำลา
อำลา
ล่ำลา
ไม่เถียงละ
โอ้ย
เหล็กแตก
ไม่ใช่ที่ขุดแตก
อยากเข้าไปเอาข้างในจังเลย
โอ้ผมจะทำที่กันฝนด้วย ในต่อเมื่อคุณไม่อนุญาต เอ้ยในต่อเมื่อคุณอนุญาต ทำไมไม่มีสัตว์เกิดเลย
ก็มันไม่มีหญ้านี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนั้นผมเลี้ยงไก่ไว้ไม่ใช่เหรอหนึ่งตัว
มันหายไปไหน
ไม่รู้
โอ้สงสัยมันตกตายแล้ว แดนทะเลทราย
บอกไงดิ
ใช่ไหมอุ้ยนั่นกล่องอะไร
ไหน
เป็นเหล็กเนี่ยเกือบตกตายยังไงอยู่หน้านั่น
เอ้ยมันแค่อันนั้นเฉยๆเราจะข้ามไปได้เหรอ
ทะเลทราย กล่อง ได้ผมจะข้ามไปเอง
อย่าพึ่ง
ผมจะข้ามไป
อย่าพึ่ง เฮ้ยตกตายของหายหมดนะเว้ย
ว้า ผมไม่กลัวหรอก ผมไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวก็ลองดูสิ
ผมไม่กลัว ทำกันต่อไป
นี่ก็ Minecraft เวอร์ชัน
เวอร์ชั่น
0.12.1 นะครับ
บัคครับ
บิว
ใช่แล้ว
ชอบพูดบั๊กตลอดเลยนะเนี่ย
คุณอย่ามาแล้วกันอุตส่าห์ผมต่อทางอ้าว ลงไปแล้วไม่
ตกเหรอ เฮ้ยก็กดชิปไปดิ
กองด่าครับ
อ้าว คุณจะไปทางนั้นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวผมจะไปเกาะนี้เอง เกาะมืด จะไปที่นั่น
จะไปที่นั่น
ชิป
อ้าวต่อตั้งนานแล้วถึงแค่นี้เอง ไม่น่าเชื่อ
กดชิป คุณต่อไม่เป็น ไม่ใช่นะ
เราจะต่อไปทางอย่างนี้เลยครับ
ผมต้องไปทางนี้
เซิร์ฟนี้ผมจะเล่นโกงนะครับเซิร์ฟเมื่อไหร่ครับ ผมไม่ได้โกงต่างหาก ปั๊บ เพราะ ใครดูพี่ออยบ้างยกมือ
จะยกได้ที่ไหนเราไม่รู้นะ ว่าใครยก
ไม่รู้สิ
ของเราต่อได้
อาจจะถึงแล้ว อีก69กว่าจะถึง ดูสิแมงมุมกำลังทำอะไรอยู่ตรงนู้น
แมลงมุมนะผมเรียก
ไหนครับคุณไปถึงไหนแล้ว
ผมต่ออย่างเร็ว
ไหน My God คุณต่อยังไงสอนผมดิ
แต่แบบคนเท่ๆ
อุ้ยตกไม่เกือบ
นี่ไง ดูดิดูดิอ้าวเฮ้ย โอ้โหอันไหนคุณล่ะ ไหนคุณ
ผมตอบเป็นระเบียบมาก
เฮ้ยเด้ ผมเห็นโลกข้างๆด้วยแหละ พี่ผมเห็นโลกข้างๆด้วย
อะไรแล้วเล็กใช่ไหม
ไม่เห็นโลกข้างๆที่
อ้าวนึกว่าอะไร
เขาทุบไม่หมดน่ะ ที่เขายังสร้างไม่หมด ผมถึงอะนะ
ผมยังไม่ถึงเลยเพราะว่ามันไกลมาก
ดูดิผมถึงแล้ว
ดูสิผมยังไม่ถึงเลย
อ่ะยังไม่ถึงเลย นั่นผมเห็นโลกข้างๆด้วย
อ้าตกตาย
ไอ้บ้า
โทษที
เอาของไม่หาย
ใช่แล้ว ฮ่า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 
ของผมหายนะ
ของผมไม่หายนะผมก็ตกได้สิ
เฮ้ยอย่าตกดูนะ
ผมไม่กลัวแล้ว บ้าอ้าว คุณถึงหรือยัง
ใกล้ถึงแล้ว
คุณ ช่วยหมูด้วยนะ ผมกำลัง
มันไม่มีแครอทให้หมูมาดิ
คุณไปฟาร์มไงไม่เห็นเหรอ
เอ้ยแมงมุมตก <laughs> แมงมุมตกตายเลย
สม ไม่ต้องอ้าว ของฉันนะ
เอ้ยผมถึงแล้วนะ
ยังไม่ถึงเลย
<laughs> โอ้โหผมเห็นโลกข้างๆโอ้โหใหญ่โตมาก
ไหน
นู่น
โอ้
ผมจะต่อไป ถ้าผมต่อไปได้
เฮ้ยลาวาก็เจอ
ถ้าผมต่อไปได้ผมก็จะต่อ
ว้ายตกอีกแล้ว
แต่ว่า
ผมลืมกองก้น
กดชิป
โอ้ย เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมหมู
ของก็ไม่หายเหมือนเดิม
เฮ้ยหมูมันอยู่เกาะเดียวโดดเดียวเดียวได้ หมูจ๋าเดี๋ยวผมช่วยถ้ามีแครอท อ๋อมีอยู่หนึ่งอัน
ผมตกมา10 กว่าครั้งแล้วของยังไม่หายเลย ผมลืมกดชิปครับ การวางเค้กอยู่ในโต๊ะครับทำยังไงเหรอ
ไม่รู้ผมก็ลืมแล้วแค่ผมจำได้เอานมมาด้วย
อ้าว
เอ้ยหมูขึ้นมาได้แล้วเย่ภารกิจเสร็จสิ้น
ถ้ากินซิ่งแล้วให้หมูอยู่ตรงนั้นเหรอไม่ลากหมูกลับบ้านเหรอ
เฮ้ยมึงแกตกนะเว้ยอ้าวเฮ้ยหมูหาย
หมูมันตก
แกเห็นปะ ไหนแก
ผมมีตาทิพย์
โอ้ผมเห็นโลกข้างๆด้วยคุณเห็นปะ
ไม่เห็นเพราะว่าไม่ได้ไปดู
เอ้าเจอหมูแล้ว
ใช่เมื่อไหร่ล่ะ ผมเจอกล่องแล้วอยู่ข้างหน้าอีก
ดี โอ้โห
39กว่าจะถึง
มีเรื่องจะมาบอก
มีเรื่องทำไมทุบหินง่ายจัง
เฮ้ยกล่อง เฮ้ยกล่องอยู่ใต้น้ำว่ะโคตรเท่
เฮ้ย ทำไมหินเบิดล่ะ
โอ้โห ดูดิ
อะไรเหรอ
มีผงกระดูกด้วย
มีอาหารด้วยมีอะไรด้วย
ตั้ง 15 อัน ไม่แล้วล่ะ
โอ้ย
เฮ้ยผมไม่กิน
ฉันอยากไปเอาหินจังเลย
โอ้หมูอยากกินแครอท
หินคุณมีเยอะไหม หินคุณมีเยอะไหม
ผมมีแค่20อัน ได้ไหม
ให้คุณเปิดกล่องไม่ได้ผมเปิดได้ ผมขอหินทั้งหมด
และแกต้องขุดมาให้ฉันด้วยนะ
ไม่
อ้าว
เดี๋ยวผมขุดมาให้
จะเอ
อ้าว
จะเอ
ผมออกแล้วครับขอโทษด้วย
และออกทำเพื่อ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งครับ ผมขอโทษด้วยนะครับมันหยุดทำงานครับ
ถ้าต่อไปโน่นได้ผมก็จะต่อนะ เฮ้ยผมลองต่อไปดูดิ
คุณ ผมไม่ใช่เจ้าของซื้อนะครับ
ผมนี่ไง
คุณมีเน็ตหรือเปล่า
มีดิ
ผมทำไมเซิร์ฟไม่ขึ้นล่ะ
ของคุณมีเน็ตป่ะ
มี เอาให้รอด เดี๋ยวครับผมขอติดตั้งอะไรสักอย่างก่อน
ติดตั้งเกมดิ
ไม่ใช่ นั่นก็คือ ทำไมติดตั้งไม่ได้ ทำไมติดตั้งไม่ได้ มาแล้ว
เอ้ย
ผมไม่อยากได้สัก
redstone ฉันหมด ไม่ โอ้ cobblestone ฉันหมด
ผมมาแล้วคนหล่อมาแล้ว
cobblestone
มันมืดแล้วนะ
ฉันหมด ถ้าฉันเหาะไปได้ฉันก็เหาะไปได้นะ
มันมืดแล้วได้เวลามา
เดี๋ยวฉันเอ้ยอ้าวหมูตกลงไปอีกแล้วอะ
ทำไม
เฮ้ย
ทำไม
โอ้โหใต้สุดมันมีด้วย
อ้าวเหมือนผมไม่มีชีวิตนี่แหละทุบหินโดยง่ายที่สุด
อย่าไปทุบมั่วนะเพราะว่าบางมันบั๊ก เฮ้ยหมูมันตกไปอะ
ก็เดี๋ยวก็สิมาสิ ดูกี่นาทีแล้วดูสิ
ไม่ใช่ 17 นาทีแล้ว
ขอโทษด้วย